I'm letting go, 'cause I can't take this anymore. Since you broke my heart in two, in two.
เอาละครับกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับ วันนี้เรามาจัดให้ตามคำขอนะฮะสำหรับ เดทไนท์โรคระบาดนะฮะวันนี้เราจะมาจัด deck กันนะครับ แต่ว่าในส่วนอของ ไอ ดี ของผมนี่ไม่ได้ทำการ เติมนะหรือว่า craft การ์ดไอที่เป็นการ์ดที่จำเป็นของโรคระบาดไว้นะฮะมันจะมีให้อ่าคือมีมีให้เล่นนะมีแต่ว่าอาจจะไม่ครบเซตนะครับ นี่ยังขาดใบนี้อยู่นะนี่ อ่าตัวนี้เป็น minion ที่จะมีเสียงสุดท้ายคือสำหรับ โรคระบาดแบบสุ่มนะครับสองใบเข้า deck คู่ต่อสู้นะฮะตัวนี้ก็ไม่มีนะฮะแล้วก็ เฮยาก็ไม่มีนะฮะแหมเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับเฮยานี่ สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะฮะที่ต้องการที่จะจัด deck เดทไนท์ที่เป็นโรคระบาดนะครับต้องมีตัวนี้นะครับ เป็น Legend นะฮะตัวนี้ในการที่จะ craft ก็จะใช้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย dust นะครับนี่แต่ผมมีแค่สี่สิบ สี่สิบห้าไม่พอนะฮะ คำรามรู้สึกของเขาคือทำการสับ โรคระบาดทั้งสามแบบนะครับเข้าไปใน deck คู่ต่อสู้แล้วก็ เมื่อคู่ต่อสู้จั่วได้นะครับ มันก็จะทำการสับเข้าไปใน deck ใหม่นะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีการจั่วแบบที่ ไม่มีวันจบสิ้นนะฮะจั่วโรคระบาดได้แบบไม่จบไม่สิ้นนะ <laughs> ถ้าเขาไม่ใช้วิธีการล้างการ์ดออกไปจาก deck นะครับมันมีวิธีการแก้ทางนะฮะ พวกสับการ์ดเข้า deck อยู่นะก็คือ เป็น minion เป็นกลางนั่นเองนะเดี๋ยวผมขออนุญาต จะพาไปดูก่อน มันจะเป็น minion เป็นกลางนะครับแต่ว่าเป็นของ patch เก่านะนี่ patch นี้ตัวค่าไล่ห้านะ นี่ตัวนี้ครับตัวนี้จะทำการ ทำลายการ์ดทั้งหมดนะครับใน deck ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับที่มันไม่ได้อยู่ในนั้นแต่แรกครับนี่ เวลาที่เราไปเจอคู่ต่อสู้ที่มีการสับการ์ดเข้า deck ตัวเองหรือเข้า deck เรานะฮะเราสามารถที่จะ หยิบใบนี้ไปแก้ทางได้นะครับคือจะเอาใส่ deck ไว้เผื่อๆก็ได้นะครับหรือ หรือหรือจะเอาไว้เล่นกับผู้จัดการวง อี ที ซี ก็ได้นะตัวนั้นก็ได้นะแบบว่า ยัดไว้ไงแบบเผื่อได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ยังไงก็ก็ดีนะฮะก็แล้วแต่ อ่ามันยังใช้แก้ทางชาแมนได้ด้วยนะครับตัวนี้สำหรับชาแมนมันจะมี deck พลังไอวิญญาณธาตุอะของชาแมน เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวผมต้องออกจากหน้านี้ก่อน เป็นกลางไหมเป็นกลางนะ แล้วก็ตัวเลือกมาที่ อ่านี่ส่วนน้ำโจรสลัดก่อนเลย เป็นอย่างแรกนะครับ กดไปที่ craft นะ ผมไม่มีนะ ผมไม่มี มันเป็นการ์ดระดับ Legendary นะ คือการ์ดระดับระดับตำนานนั่นเอง อ่ะก็คือใบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่น Shaman นะ ส่วนใหญ่นะเขาจะ craft การ์ดไว้นะ หรือถ้าเกิดดวงดีเปิดได้นะ ก็จะมีติด deck ไว้นะสำหรับอ่าวิญญาณธาตุนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยครับมันมันเป็นอะไรที่โกงมากครับ Insidious นะครับ จะสับการ์ดนะครับ เข้าไปใน deck ของเขาเองนะฮะ ซึ่งเมื่อจั่วได้ก็จะทำการสร้างความเสียหายนะครับหนึ่งแต้มให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ อีกทั้งถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในบอร์ดนานๆก็ยังยิ่งเป็นผลเสียครับ เพราะว่ามันจะยิ่งเพิ่มความเสียหายของไอ้การ์ดลาวาปะทุที่สับเข้าไปเนี่ยนะฮะเพิ่มนะครับทุกๆหนึ่ง turn นะเมื่อจบ turn ของเขาอะจะทำการอัปเกรดการ์ดลาวาปะทุทั้งหมดที่อยู่ใน deck ของเขานะฮะทำให้สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง แล้วนอกจากนี้ก็จะมีการ์ดอีกชนิดหนึ่งนะฮะที่เป็นเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับของ Shaman นะ โอเคมาที่ Shaman ก่อนนะครับ ตัวกองนี่ Dark Beyond นะครับก็คือการ์ดชนิดนี้ครับนี่นี่เป็นการ์ดเวทมนต์ที่จะสามารถสับดาวเคราะห์น้อยครับเข้าไปใน deck ได้นะ แล้วมันก็ยังมีในส่วนของวิญญาณธาตุที่สามารถที่จะทำได้ด้วยนะครับ ก็คือสับการ์ดดาวเคราะห์น้อยเข้าไปใน deck นะอ่าแล้วนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการ์ดที่เป็นวิญญาณธาตุเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้ในการอัปเกรดนะครับ ดาวเคราะห์น้อยที่สับเข้าไปใน deck ครับทำให้มันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นไง ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมค่อนข้างดีออกไปทางโกงด้วยนะ <laughs> การสับการ์ดเข้าไปใน deck ครับ แต่ปัญหานี้นะฮะจะจบไปครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้คราวหลังจะต้องไอ้นี่แหละคราวหลังจะต้องหยิบมันมาใส่ไว้ใน deck เดียวกันจะได้ดูได้อ่ะเนี่ยปัญหาการที่มีการ์ดสับเข้า deck จะจบลงเมื่อเราใช้นี่ครับ Stream Cleaner Cleaner อ่าใช่ไหมอ่านถูกแหละ Stream Cleaner นะครับ ตัวนี้เป็น minion เครื่องจักรนะค่าร่ายห้านะครับ ถ้ากำจัดนะการ์ดทุกใบที่สับเข้า deck นะฮะ ซึ่งผมก็โดนแก้ทางบ่อยนะ <laughs> ถามว่ามันใช้ยังไงนะ เราเอาไปใช้กับตัวนี้นี่ ตัวนี้ตัวนี้ เอา อี ที ซี นะ มันใช้กับ อี ที ซี นะครับ อ่านี่นี่ เราจะสามารถนะครับ หยิบการ์ดสามใบ ยัดเข้าไปในตัวนี้ได้ครับ กดที่ตั้งวงนะ แล้วก็หยิบการ์ดยัดเข้าไปนะ เราสามารถเลือกการ์ดที่แบบว่าเรากะจะใช้ในการพลิกเกมมันจะเจอคู่ต่อสู้แบบหลากหลายนะครับ เราสามารถจัดได้ใน patch ปัจจุบันก็คือ Patch ของเพกาซัสเนี่ยมันยังครอบคลุมอยู่นะครับ แบบในชุดมาตรฐานสามารถยัดเข้าไปได้นะ แต่น่าเสียดายที่ตัวสลายการ์ดเนี่ยมันอยู่ในอีกอันหนึ่งแล้วนะมันมันโดนมันโดนออกไปแล้วนะโดนตัดออกไปแล้วมันอยู่ในโหมดอิสระนะ มันไม่ได้อยู่ในโหมดมาตรฐานครับ มันไม่สามารถที่จะยัดเข้ามาเล่นกับ อี ที ซี ได้นะครับ แหมเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะฮะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า patch นี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ต้องกลัวครับเพราะชุดที่เราจัดมาเป็นชุดอิสระนะครับ เราสามารถที่จะยัดมันเข้าไปใน deck ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ deck ของเราที่เป็นโรคระบาดนี่มีการจัดการ์ดนะที่จะต้องทำการสลับเข้าไปใน deck ของเราอยู่แล้ว เอ้ยของศัตรูอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาเล่นนะ เอามาเล่นทำไมนะมันมันเคาน์เตอร์ตัวเองนะ ทีนี้อ่า จุดอ่อนของ deck โรคระบาดที่ผมจัดก็คือเรามีการ์ดโรคระบาดไม่ครบนั่นเองนะครับ มันขาดไปหลายใบนะ มันมันขาดอ่าเฮยานะที่เป็นการ์ด regen นะ แล้วก็ minion อีกอ่าตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งกับก๊อปปี้ของมันเป็นสองใบเนาะ ทีนี้ผมจะทำการเติมมาด้วยอ่าชุดของแบทแลนด์นะเนี่ยตัวที่ใช้ขุดค้นนะครับนี่ นะมีแอตทารอนด้วยในการสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะ เพราะว่าการ์ดที่เราสับเข้าใน deck ใน deck คู่ต่อสู้เนี่ย แล้วเมื่อเขาจั่วขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ มันจะทำการสร้างความเสียหายสองแต้มให้กับฮีโร่ศัตรูทันทีนะฮะ แล้วก็ มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษต่างกันออกไปตามแต่ละแบบที่ใช้ เอ้ย แต่ละแบบที่ได้ไล่ไว้นะเอ้ยไล่ไว้วะแต่ละแบบที่สับเข้าไปใน deck สินะมันมีสามแบบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อต้องมาไล่หายแล้วโทอ่าโอเค นี่มันมีสามแบบนะ มันจะมีโรคระบาดเลือดนะครับ ซึ่งเมื่อศัตรูจั่วได้เนี่ยทำการสร้างความเสียหายสองแต้มให้ฮีโร่ศัตรูนะฮะ แล้วก็ มาบวกให้เราอีกสองแต้มนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโรคระบาดน้ำแข็งนะครับ ทางการสร้างความเสียหายสองแต้มนะครับ การ์ดบาทีถัดไปที่ คู่ต่อสู้จะเล่นนะครับ มีค่าไล่เพิ่มขึ้นหนึ่งครับ ตันที่สิบนะ ไม่เกินนี้ อ่า แล้วก็โรคระบาดเสื่อมทรามครับ เมื่อจั่วได้จะสร้างความเสียหายสองแต้มให้ฮีโร่ศัตรูนะ แล้วก็เรียก undead สองสองมาในบอร์ดของเรานะครับ อ่า เป็นการเติม minion ในบอร์ดนั่นเองนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกครับ การที่เราสับการ์ดเนี่ยเป็นเป็นแบบสุ่มนะ ไอ้พวกเนี้ย อย่างเช่นอาวุธเนี่ยคาถาของไพมัสเนี่ย หลังจากที่เราโจมตีเนี่ย สุ่มสับการ์ดโรคระบาดหนึ่งใบเข้า deck คู่ต่อสู้นะฮะ อ่า ไอตัวนี้เหมือนกันนะ ไอตัวนี้เป็นจมไปพร้อมเรือ เป็นการ์ดเวทมนต์นะ สร้างความเสียหายสามแต้มนะครับ แล้วก็ สับโรคระบาดแบบสุ่มสองใบเข้าไปใน deck คู่ต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้น มีโอกาสที่เราจะได้สีแดงหรือสีฟ้ากับสีเขียวแบบสุ่มๆนะฮะ อืม ไม่ต้องกลัวนะฮะ <laughs> สุ่มแล้วผมมีทรชนปล้นสุสานตัวนี้ใช้ดีมากเลยครับ ใช้ทำลายการ์ดโรคระบาดหนึ่งใบใน deck ของคู่ต่อสู้นะ เพื่อที่จะทำการสร้างความเสียหายแบบสามแต้มนะฮะ ให้ minion ศัตรูทั้งหมดนะ ตัวนี้ดีนะครับ แล้วก็มีไพมัสอ่าผมมีไพมัสด้วยนะ ตัวนี้เปิดได้นะ ไม่ได้แบบไปไป craft มานะ ผมเปิดได้อ่ามีบ่อน้ำสุริยะไว้เพิ่มการ์ดเวทมนต์ในมือ แล้วก็ อ่า ตัวนี้เป็นการ์ดไว้ อ่า ของแพทไททันแหละ ไว้เล่น สำหรับ เล่นกับบอร์ด หรือว่าใช้กับฮีโร่นะ อันนี้มันจะสุ่มได้เวทมนต์สี่ใบ เอาละ น่าจะพอจะเข้าใจกันแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นให้ดูสักเกมนะ ผมลองทดสอบมาแล้วสองเกมนะครับ ผลปรากฏว่าช่วงต้นเกมนี่อาจจะลำบากนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าพอไปถึงท้ายๆเกมแล้วพอที่จะเล่นได้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราสับโรคระบาดเข้าไป deck คู่ต่อสู้เยอะๆแล้ว ถ้าเกิดเขาไม่มี การ์ดเคลียร์นะฮะ เราก็จะเล่นได้สบายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเขามีนะเราอาจจะต้อง เปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยนะ เพราะว่าผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ผมไม่มีการ์ด regen จริงๆนะ แต่ผมสามารถที่จะหามาได้แบบแหมมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหาเจอก็คือผมใส่การ์ด ในการค้นพบการ์ด rune นะฮะ rune ประเภทเสื่อมทรามไว้ไว้ใน deck นะฮะ อืม เดี๋ยวเราเอาค่าแรงสูงเอาไปก่อนครับ เอาละอาวุธขึ้นมือมาแล้ว เราจะได้ทำการ โจมตีเขาก่อนนะฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีกับดักด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ deck Paladin เป็น deck ที่แข็งแกร่งมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจัดมาเป็นแบบ Paladin แบบ pure Paladin เลยนะ มันแข็งแกร่งมากนะ เราอาจจะสู้ลำบาก เราไม่รู้ว่าเป็น deck แบบไหนนะนี่อ่าคิดว่า เป็นหุ่นยนต์ป่ะ หุ่นยนต์ก็สู้ลำบากเหมือนกัน <laughs> Paladin ไม่ค่อยเห็นนะ deck หุ่นยนต์ แต่ว่า deck หุ่นยนต์ผม Paladin แม่งเก่งจริงนะครับ มันมันเก่งมากเลยนะ เอาละทีนี้เราไม่รู้เขาไล่กับดักอะไรไว้นะ เอางี้แล้วกัน ลองลง minion ที่ อ่ะ ลงมาดูซิเป็นไง อ่ะ โจมตี ไม่มีอะไรมากันนี่หว่า ไล่ไปหมดนะ เฉยๆ อาจจะเป็นกับดักที่ทำลาย minion ตัวที่สามในบอร์ดก็ได้นะ การเราจะหมดมือ เล่นเล่นการ์ดได้แบบ รวดเร็วมากเลยนะ <laughs> โอ้โห ว้าว อ่า ไม่เป็นไรตีไปเลย เราก็ เคลียร์ซะหน่อยนะฮะนี่เคลียร์ซะหน่อย ปาบ การ์ดอะไรเอ่ย โอเคใช้ไปก่อนนะเพิ่มเหรียญไว้แล้วก็ยัง ยังไม่ใช้ครับเก็บไว้เก็บไว้ พอดีว่า mana มันเหลือหนึ่งไงแล้วก็ ใช้เพิ่มเหรียญไว้ก่อนนะเพราะว่า turn ถัดไปก็ อืม อันนั้นแน่ เจ็ดแปดเก้า ทำลาย minion หนึ่งตัว จากนั้นชุบชีวิตมันพร้อมพลังชีวิตเต็ม ไอ้ยะ ความคิดชั่วๆเกิดขึ้น <laughs> อ่าเราจะใช้ไพมัสลงไปใน turn ที่เก้านะฮะแล้วก็ใช้ความสามารถหนึ่งครั้งแล้วก็ทำลายมันทิ้งแล้วก็เรียกกลับมาใหม่พร้อมกับความสามารถเต็ม <laughs> โอเค ไอ้อะไรอ่ะโอ้ โดน nerf โอ้ แตก โอเคเล่นใบนี้ได้ เฮยะไม่มีเฮยาขึ้นมือมาเลย แต่เราใช้ใบนี้ได้นะครับ ปาดมันเลย ปาบก็ให้ ทำความรู้สึกเด็กกิฟฟอนทำความรู้สึก ไอตัวนี้ดีกว่าเนี่ย ไหนดูซิได้อะไร โอ้ย เฮ้ยมันไล่อะไรไปบ้างอะ เลือกหนึ่งอย่าง จำศีลหนึ่ง turn มอบซีซีฮีโร่สาม minion ทำลายพวกมันเมื่อเริ่ม turn ถัดไปของคุณ อ๋อ เจ๋ง งั้นก็สักหน่อย นี่อะไรเนี่ยจำศีลสอง turn เมื่อเมื่อจบ turn ของคุณนำ minion ตัว จากใน deck ลงลงเอ่อลงสนาม เรามี มีอะไรที่มันโกงๆไว้ลงสนามปะไม่น่ามีนะ แต่ก็ดี อันนี้เป็นเทพโบราณนะครับเป็น ยาเอ่อยาชาลา ยาชาลาโทสะไร้ขอบเขตตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นนะ ตัวที่เห็นเล่นบ่อยๆก็จะมียอกนะครับยอกซาลอนมีคาทูนนะตัวนี้ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นนะอาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถในการดึงมินเนี่ยนมันลงมาเนี่ยอาจจะเป็นแบบที่มัน ไม่ค่อยเก่งก็ได้นะ เฮ้ย ไร้กาดไร้กาดอ่าทำลายทิ้ง โอเค เรา เรียกบรรพชนหกที่มียั่วยุหรือฟื้นฟูพันที่สองแต้มอันนี้ไว้ก่อนได้ครับเรา เล่นไพมัสก่อนนะเราจะเอาโล่นะครับ นี่แล้วก็ค้นพบโรคระบาดเอ้ยไม่ใช่ค้นพบการ์ดหนึ่งใบ เอาเอาโล่ไปอีกเออโล่ minion ยั่วยุอันนี้ไว้ใช้เรียก minion ยั่วยุนะครับใช้ศพหนึ่งศพนะเพื่อที่จะ เรียก minion ทหารราบผีดิบหนึ่งสามที่มียั่วยุเออ โอ้โหยักเข้ เขาก็รู้แหละว่าเดี๋ยวไพมัสจะต้องแดก minion เขานะฮะแต่เขาไม่รู้ว่าเรามีอะไรอยู่ใน deck เอ้ยอยู่ในมือตอนนี้ เออนี่ไงแดกเลย การ์ดแบบใบ อ่าแดก minion เลยเออเป็นไง เอามานี่ เออแล้วก็ขออนุญาตยิงทิ้ง ปั๊บแล้วก็ดึงขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว มีการ์ดเท่าไหร่วะการ์ดแปดแปดใบมือได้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 เรียกโลอีกสาม ปึ๊บโอ้โห เซ็ง ต้องรีบใช้ความสามารถปืนไว อ๋อมีก็ได้อะ ป๊าบจบ turn เฮ้ยโอเคสนามเต็มอยู่ไม่มีการดึง minion มั่วๆลงมาในในบอร์ด <laughs> เอ้ยไอ้น้องเองอาจจะตัวระเบิดได้ใน turn ถัดไป เอ้ยโอ้ชิบหายไพมัสไปแล้วลาก่อย เฮ้ยสุดยอดเลย เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อมี minion ตัวนี้อยู่ในโลก อ่าเสียงสุดท้ายแช่แข็งศัตรูสามตัว โอเค เอาละ เออแพ้เสียงแค่เสียงสุดท้ายหน่อย อืมนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถล่ม ถล่มออก ปาบมาให้ ตัวมินเนี่ยนสองใบเปลี่ยนเป็นหนึ่ง มอบพลังโจมตี มอบพลังโจมตีบวกสี่หรือมอบสี่อ่าวงนี้ดีกว่า นี่เลยจัดไป อืม เฮ้ย น่าเสียดาย เออขออีกแต้มนึงแล้วกันนะ ไอ้มินเนี่ยนกระต่ายตัวเมื่อกี้ถ้าเป็นเป็นแบบเป็นกลางนะเฮ้ยเขามียอกด้วยว่ะแล้วเขาก็บังคับให้ตีกันใช่ไหม อ้าวเป็นไปตามแผน เป็นไปตามแผนเลยพี่น้อง แล้วมึงก็โดนซะ แช่แข็งโดนซ้ำอีก ห้า damage เรียบร้อยยอกไปเลยไอ้โง่ <laughs> ไอ้โง่จริงเลย เออแล้วก็ลงมินเนี่ยนป้องกันอีกไง เออ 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 เออยังไม่ยอมแพ้อีก ยังยังไม่ยอมแพ้อีก เออ ยังไงมีการ์ดเคลียร์บอร์ดอีกไหม เฮ้ย เล็งไปที่มินเนี่ยนโลกศักดิ์สิทธิ์ของเรา แล้วก็ทำการขโมยพลังโจมตีพลังชีวิตไป เหลือแค่หนึ่งหนึ่ง โอ้เปิดมินเนี่ยนระดับตำนานว่ะ เฮ้ย จู่โจมแล้วทำการกวาดบอร์ดใช่ไหม จะบอกว่าดวงดีก็ได้นะ ดวงดีดวงดี สามารถกวาดบอร์ดได้ ปาบ โอเค มันโดนแช่แข็งว่ะ <laughs> นี่เลย ขุดรัวๆ ขุดรัวๆ อืม อันนี้อะไร ไม่รู้เห็นตำนานตำนานเมื่อกี้เลย ทุกครั้งที่คุณจั่วการ์ดเปลี่ยนการ์ดที่จั่วเป็นมินเนี่ยนระดับตำนานแบบสุ่ม อ้าวเรียบร้อยเลย เฮ้ย จั่วการ์ดมาฆ่าตัวเอง <laughs> จั่วจั่วการ์ดมาฆ่าตัวเองว่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ผมจำคุณได้ ผมจำคุณได้ ชื่อนี้ ใช่เลย เฮ้ย นี่มันเป็นตัวตึงพาลาดินที่เราเคยเจอนี่ว่า ผมเคยเจอเขามาสามสี่ครั้งแล้ว ผมจำชื่อเขาได้ อันนี้เป็น เอ่อ เขาเล่นพาลาดินเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีการ์ด Legend พาลาดินเยอะมากเลย มี เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็น อ่า แฟนพันธุ์แท้พาลาดินน่ะ มีการ์ดอะไรใหม่ๆที่เป็น Legend มา เขาต้องเปิดซองการ์ดหรือไม่ก็ต้องเติมซื้ออะไรอย่างเงี้ยมั้ง เพราะเขามีเยอะมาก ผมไม่รู้เขาเล่นมานานหรือเปล่านะ แต่เขามี การ์ดไอ การ์ด Legend พาลาดินมีเยอะจริง ตัวเนี้ย เป็นคู่ต่อสู้ที่คุ้นเคยกันดีนะครับ <laughs> เคยเจอมาสามถึงสี่ครั้งแล้วนะ เออ แล้วก็เขาก็เล่นพาลาดินนี่แหละ ผมไม่เคยเห็นเขาเล่นอย่างอื่นเลย คือเห็นชื่อแล้วจำได้อะเอาง่ายๆ ไม่รู้ว่ามี อ่า มีใน อ่า คลิปก่อนๆหรือเปล่านะ ชื่อผู้เล่นชื่อนี้นะ เดี๋ยวดูสิ ไม่น่านะ ไม่เล่นไปแค่เกมเดียววันนี้ เราดูประวัติย้อนหลังไม่ได้ด้วย น่าจะ น่าจะจำไม่ผิดหรอกคนนี้แหละ ผมจำชื่อได้ เป็นไงครับสำหรับเดทไนท์โรคระบาดครับ ผมสามารถเปลี่ยนจุดอ่อนของเขานะฮะ ให้กลายเป็นจุดแอน <coughs> ทุย สำลักน้ำลายเออ ลิ้นพันกันด้วย ผมสามารถเปลี่ยนจุดอ่อนของ deck ตัวเองนะ ที่มีการ์ดโรคระบาดไม่ครบนะ คือเติมพวกขุดค้นเข้าไปครับ เพื่อทำการหาการ์ดรูปแบบอื่นๆมาเล่นนะฮะ เพื่อเติมเต็ม อ่า แล้วก็มีพวกการ์ดที่ใช้เนี่ยพวกนี้ก็ดีนะครับ สร้างความเสียหายนะ นี่มีไว้สำหรับค้นพบการ์ด rune นะ ผมขอย้ำเลยครับว่าถ้าเกิดว่า deck ของเรานะฮะ เป็น deck ที่ไม่สมบูรณ์นะ เราสามารถที่จะไอของเดทไนท์นะ ต้องวงเล็บว่าเป็นของเดทไนท์นะ ถ้า deck เราเดทไนท์เนี่ย มันไม่สมบูรณ์นะ เราสามารถที่จะใส่ไอ minion พวกนี้เข้ามาใน deck ได้ครับ เพราะว่าเป็นเป็น minion ที่เป็นของปีเพกาซัสด้วยนะ ไอตัวนี้ครับสับเปลือเนื้อตายเนี่ย ตัวนี้ความสามารถเขานี่คือทำการค้นพบการ์ด rune เสื่อมทรามหนึ่งใบ แต่มีข้อแม้ว่าต้องมี undead ฝ่ายเราตายใน turn ที่แล้ว หรือใน turn ที่เราเล่นอยู่ก็ได้นะใน turn ของเรานะฮะ มันก็จะทำการใช้ความสามารถในการค้นพบการ์ด rune ทันทีนะครับ แล้วก็ไพมัสนะครับ นี่ไพมัส ความสามารถของเขาก็คือหลังจากที่เราใช้ความสามารถของ minion นะฮะ เอ่อของไพมัสนั่นแหละ การ์ดไททันตัวนี้นะ เราจะค้นพบ rune ที่ตรงกับความสามารถนั้นๆนะครับ <coughs> โอเค อ่าตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมใช้ความสามารถของสีเขียว จะทำการเอ่อเรียก minion ที่มีความสามารถยั่วยุนะครับ พลังโจมตีสามพลังชีวิตสามมียั่วยุแล้วก็คืนชีพสองตัวนะครับ จะขึ้นมาฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามือของไพมัสเสมอนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ rune น้ำแข็งอ่าถ้าเกิดเราใช้ความสามารถ rune น้ำแข็งนะครับ เวทมนต์ใบถัดไปที่เราเล่นนะฮะค่าร่ายจะลดลงสามนะ แล้วก็มีความเสียหายเวทติดมาด้วยนะครับสามนะครับ เออเป็นอะไรที่เจ๋งนะครับ สุดท้ายจะเป็น rune อ่าเลือดนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ย จะทำลาย minion หนึ่งตัวแล้วคือไอ้ที่ผมบอกว่าแดก minion นะครับ คือแดกเข้าไปเลยครับหนึ่งตัวนะครับ เอาพลังชีวิตมันนะครับ มาบวกให้กับไพมัสนะครับ แล้วก็ไปบวกให้กับฮีโร่ของเราด้วยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมาก <laughs> บวกแล้วก็บวกอีกนะฮะ แล้วก็เราก็ทำการค้นพบการ์ด rune เลือดด้วยนะครับหนึ่งใบนะครับ อย่างที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะ แต่ว่าเสียดายครับ โดนกระต่ายติดพิษไปนะครับ ตีแตกไปเลยไพมัสโอ้โหไม่งั้นได้ใช้ความสามารถ ที่มันแบบว่าเจ๋งกว่านี้นะ เพราะว่าค้นพบสองครั้งใน หนึ่ง turn เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโกงอะ <laughs> โคตรโกงเลยนะนี่ต้องขอบคุณการ์ดไอ้นี่ด้วยนี่นี่ การ์ดเวทมนต์นะฮะ คุกขังยอกซาลอนนะ ตัวนี้ทำให้ผมได้ไอ้การ์ด มันรู้สึกว่ามันจะเป็น มันเป็นการค่าไล่หนึ่งที่เราเล่นไปเมื่อในเกมเมื่อกี้นะที่ทำลาย minion ของเราแล้วก็ เอาทำให้มันแบบว่ากลับมาอยู่ในบอร์ดได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้ความสามารถของไพมัสแบบนั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหผมแหมเป็นอะไรที่ กูดมากๆเลยครับ กูดกูดนะครับ very good เลยนะ <laughs> บ่อน้ำสุริยะนี่ก็ดีนะครับ ใช้ในการเปิดอ่าเอาเวทมนต์ขึ้นมือมาครับเผื่อมือแล้วหมดไม่มีอะไรเล่นนะครับ ก็ดึงการ์ดเวทมนต์ขึ้นมือมาเล่นนี่ยังดีนะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะครับมันเป็นการ์ด legend นะครับ ซึ่ง ถ้าใครอยากได้นะครับ ใน patch ของ Lich King นะฮะเราสามารถไป craft ได้ในราคา พันหกร้อย dust นะครับ แต่ว่ามัน ก็อย่างที่บอกนะฮะการ์ด legend มันค่อนข้างแพงนะ ก็ลองพิจารณาดูว่ามันคุ้มที่จะเอา craft มาเพื่อไว้เล่นไหม แต่ว่าการ์ดเป็นกลางนะฮะ ข้อดีเขาคือสามารถใส่ไว้ในกับ deck ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่กับ Death Knight นะ ผมสามารถที่จะไปเล่นกับ Paladin Mage หรือ Shaman ได้นะครับสำหรับการ์ดที่เป็นกลางนะฮะอย่าง คุกขังยอกซารอนนี่ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นกลางนะครับ สามารถเอาไปเล่นกับคลาสอื่นได้นะ ไม่ไม่ได้ fix ไว้แค่ว่าจะต้องอยู่กับ Death Knight นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ deck Death Knight โรคระบาดเป็นไงครับ ถูกใจกันไหมครับ ถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามเราไปนานๆนะครับ กดติดตามด้วยนะครับนี่กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ นี่ผมได้อ่านข้อความมานะครับ ผมก็จัดให้แล้วนะครับ ตามคำขอนะฮะสำหรับ Death Knight โรคระบาดนะครับ deck เก่านะ แต่ว่ายังเก่าอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเฮย่ามันก็จะเก่ากว่านี้นะ เราไม่มีนะครับ เราก็เลยจัดอย่างอื่นใส่เข้าไปแทนนะครับตอนวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ ถึงการ์ดไม่ครบผมก็จะทำนะครับทำให้ดูแบบนี้แหละ